Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม หัวหน้าคนเบื้องหลัง ไม่มีทางที่หยางฉีจะปล่อยให้คนเหล่านี้หลุดพ้นจากเบ็ดเขาเป็นทูตแห่งแสง มีหัวหน้าเพียงคนเดียวและผู้ใต้บังคับบัญชามากมายและนี่เป็นโอกาสที่ดีในการค้นหาว่าใครกันที่อาจทำร้ายพันธมิตรเต๋าแห่งการปกป้อง ไม่ว่าหัวหน้าคนนี้จะเป็นใครก็ตามเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นคนที่อันตรายมากเห็นได้ชัดมากถ้าเขาคิดว่าเขาสามารถต่อสู้กับจักรพรรดิทั้งสี่แห่งสารสวรรค์ได้เห็นได้ชัดว่าเขาต้องการที่จะซ่อนตัวจนกว่าพันธมิตรเต๋าแห่งการปกป้องและการต่อสู้ของโลกในอนาคตจะถึงจุดเดือดบางทีเขาอาจจะรอจนกว่าร่างในยุคดึกดำบรรพ์จะเข้าร่วมการต่อสู้ก่อนที่จะถลาเข้ามาและฉวยโอกาสจากสถานการณ์นี้ เห็นได้ชัดว่าหยางฉีไม่สามารถยอมให้คนแบบนั้นทำตัวเป็นภัยคุกคามได้แต่ละตัวที่โผล่ขึ้นมาเขาจะฆ่าและนั่นเป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสวรรค์เหนือสวรรค์สถานที่นี้คือโลกของหยางฉีที่ซึ่งเขาควบคุมพลังปราณที่สำคัญและกฎเวทมนต์เขาได้ฆ่าสมาชิกคนหนึ่งในกลุ่มเจ็ดคนนี้แล้วและเขาจะกวาดล้างคนที่เหลือและตามหาพี่ชายคนโตของพวกมันถ้าเขาต้องทำและสุดท้ายคนคนนั้นก็ต้องตายเช่นกัน เจตนาฆ่าของเขาเต้นแรงจนทุกคนสัมผัสได้ชัดเจน เราต้องออกไปให้หมดผู้นำกล่าวกับเพื่อนของเขา สร้างรูปแบบตัดสินแห่งสวรรค์และดักจับมัน รับทราบ ปรมาจารย์คนอื่นๆออกมาเคลื่อนไหวหมุนไปทางนี้และรอบๆอย่างฉีขณะที่พวกเขาสร้างวงเวทขนาดใหญ่แต่เขาไม่ได้กังวลโดยไม่สนใจความพยายามของพวกเขาเขาเพียงก้าวไปข้างหน้าและยื่นมือออกไปกระแสพลังปราณไหลออกมาจากนิ้วของเขาเหมือนมังกรในขณะที่เขาใช้หัตถ์ของเทพผู้ยิ่งใหญ่เพื่อโจมตีรูปแบบโดยตรง แตก บูม การก่อตัวแตกเป็นเสียงเสียงและคู่ต่อสู้ทั้งหกของเขาเซไปข้างหลังเขาก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวและปลดปล่อยการโจมตีที่รุนแรงยิ่งขึ้นกระแสระเบิดของพลังปราณที่แท้จริงพุ่งตรงไปยังหญิงสาวสวย ระวังศิษย์น้องเหมยผู้นำกล่าวขณะที่เขาหายใจออกอย่างแรงส่งเม็ดเลือดภายในที่เปล่งประกายด้วยสีของไฟออกมาทันทีที่มันออกไปในที่โล่งมันก็ระเบิดด้วยพลังกลายเป็นดวงอาทิตย์ที่แผดเผาขนาดใหญ่เม็ดภายในอาทิตย์มรกตระเบิดความว่างเปล่าโจมตีเพื่อช่วย ชายในชุดคลุมห้าสีผู้นี้ใช้เวลาหลายปีในการฝึกฝนอย่างขมขื่นเพื่อสร้างเม็ดพลังปราณภายในที่ทรงพลังอย่างยิ่งมันเป็นอาวุธทรงพลังที่คนส่วนใหญ่ไม่สามารถป้องกันได้ แต่หยางฉีแทบไม่เว้นแม้แต่การเหลือบมองผ่านไปเขาเอื้อมมือคว้ายาลูกกรและบดมันทำให้มันกลายเป็นกลุ่มควันสีเขียวที่เขาหลอมรวมอย่างรวดเร็ว ต่อไปเขาเอื้อมมือออกไปคว้าหญิงสาวสวยทะลวงผ่านกำแพงป้องกันทั้งหมดที่ขวางทางผู้หญิงคนนั้นกัดฟันอย่างสิ้นหวังและเตรียมพร้อมที่จะเรียกใช้ความสามารถในการหลบหนีที่มีมนต์ขลังอย่างไรก็ตามอุปสรรคมิติปรากฏขึ้นต่อหน้าเธอขณะที่เธอหันหลังหนีซึ่งเธอกระแทกเข้าไปทำให้เธอล้มลงกับพื้นก่อนที่เธอจะทันได้ตอบโต้ไปมากกว่านี้หยางฉีก็คว้าตัวเธอไว้ เขาส่งกระแสพลังที่แท้จริงเข้าสู่ตัวเธออย่างรวดเร็วทำให้เธอรู้สึกอ่อนแรงภายในชั่วพริบตาเธอไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างสมบูรณ์ ขณะที่เธอจ้องมองเขาด้วยความโกรธเขาก็ยิ้มและพูดว่าไอ้พวกสวะอย่างเจ้าต้องการจะแข่งขันกับข้าโดยใช้รูปแบบคาถาข้าเป็นสุนัขอันดับต้นๆในสวรรค์เหนือสวรรค์ลองดูการก่อตัวของเทพบรรพกาลเหล่านี้สิ บูม น้ำทะเลในบริเวณนั้นเริ่มเดือดเป็นฟองและเดือดเมื่อการก่อตัวของเทพเจ้าจำนวนมากผุดขึ้นปล่อยโซ่ตรวนแห่งกฎเวทมนต์ที่ล็อกทุกสิ่งไว้ หยางฉีก็หายตัวไปในโซ่ที่หมุนวน สำหรับสมาชิกอีกห้าคนในกลุ่มพวกเขาถูกขังอยู่ในค่ายกลแล้ว ครู่ต่อมาหยางฉีและผู้หญิงคนนั้นก็ลอยอยู่เหนือพลังปราณชีวิตที่หมุนวนเขาอุ้มเธอไว้ข้างหน้าเขาแล้วมองลงไปที่เพื่อนทั้งห้าของเธอที่บินว่อนไปมาเหมือนแมลงวันพยายามจะหนี เจ้าคือศิษย์น้องเหมยใช่หรือไม่ เขาถาม เพราะเจ้าเป็นผู้หญิงข้าจะไม่ฆ่าเจ้าแต่เจ้าต้องบอกข้าว่าใครเป็นพี่ชายคนโตของเจ้าแล้วเขาอยู่ที่ไหน เธอพูดอย่างเย็นชาว่าข้าไม่ยอมจำนนต่อเจ้าเจ้าหมูน้อยสกปรกแค่ไปข้างหน้าและข้าข้าข้าได้อุทิศชีวิตให้กับพี่ชายคนโตแล้วต่อให้เจ้าฆ่าพวกเราทั้งหมดมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรกับเจ้า ฮือฮือหยางชีถอนหายใจส่ายหัวทำไมคนสมัยนี้มักปฏิเสธที่จะทำสิ่งง่ายๆดีวิธีที่ยากก็คือมาดูกันว่าเจ้ายังดื้อรั้นอยู่หรือไม่หลังจากทุบตีไปสักหน่อยมองเธอขึ้นและลงเขาพูดว่าเจ้ามีร่างกายที่ดีเจ้าไม่กังวลหรือว่าข้าจะฉีกเสื้อผ้าของเจ้าออกและดึงพลังหยินของเจ้าไป ข้าควบคุมพลังอันไร้ขอบเขตของนรกและข้าสามารถคิดวิธีการเป็นหมื่นวิธีได้เชื่อข้าเถอะความอัปยศอดสูจะเลวร้ายยิ่งกว่าความตายเสียอีก ปล่อยข้านะเจ้าสัตว์ร้าย ทันใดนั้นเธออ้าปากค้างขณะที่เขาส่งพลังปราณที่แท้จริงกระเพื่อมไปทั่วผิวของเธอทำให้เธอรู้สึกทั้งยินดีและเจ็บปวดในขณะนั้นเธอรู้ว่าเขากำลังใช้ทักษะปีศาจบางอย่างกับเธอ เขาส่ายหัวถ้าเจ้าอยากทำจริงๆข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นว่าความทุกข์ยากคืออะไร ความจริงก็คือหยางฉีเพิ่งตรวจสอบเธอด้วยวงล้อแห่งโชคชะตาของเขาโดยหวังว่าจะล็อกตำแหน่งของพี่ชายคนโตที่เธอเรียกว่าน่าเสียดายที่เขาไม่สามารถรับออร่าหรือความผันผวนเพียงเล็กน้อยได้ สมาชิกคนอื่นๆในกลุ่มติดอยู่ด้านล่างในรูปแบบเทพเจ้ามากมายที่หยางฉีเรียกเขาหายใจออกและปล่อยกระแสพลังปราณที่กลายเป็นงูอาวุโสแห่งความสับสนอลหม่านที่เริ่มกลืนกินพลังปราณที่สำคัญที่พวกเขาใช้เพื่อโจมตีรูปแบบ เวลาผ่านไป ในไม่ช้าคนอื่นๆในกลุ่มก็หายใจหอบและพลังปราณเหลือน้อยเต็มทีพวกเขาพยายามขอความช่วยเหลือแต่หยางฉีสกัดกั้นข้อความด้วยเจตจำนงแห่งสวรรค์เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะไม่หลุดออกจากการก่อตัว ในสวรรค์เหนือสวรรค์เขาเป็นเทพทำให้เขามีพลังมากกว่าแม้แต่ปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ก็อยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิต แม้ว่าปรมาจารย์หนุ่มใบไม้จะได้รับมรดกของสวรรค์ชั้นดุสิตแต่ก็มีผู้เฒ่าอีกหลายคนที่สามารถวาดโชคชะตาของสถานที่นี้ได้ในทางตรงกันข้ามหยางฉีเป็นผู้ปกครองคนเดียวและคนเดียวของสวรรค์เหนือสวรรค์ แตกหักหยางฉีกล่าวและทันทีที่คำพูดออกจากปากของเขาพวกเขาก็กลายเป็นเหมือนทะเลสายฟ้าที่ลงมาบนหัวของคู่ต่อสู้ของเขาไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเทพสายฟ้าแห่งการทำลายล้างความว่างเปล่าแห่งชีวิตและความตาย เสียงกรีดร้องที่เจ็บปวดดังขึ้นขณะที่ทั้งกลุ่มร่วงหล่นสายฟ้าฟาดใส่พวกเขาและพันพวกเขาไว้เหมือนโซ่ตรวน ขณะที่หยางฉีทิ้งตัวลงต่อหน้าพวกเขาหัวหน้าก็เงยหน้าขึ้นและถ่มน้ำลายเจ้าหมูสกปรกในที่สุดเราจะทำลายพันธมิตรเต๋าแห่งการปกป้องของเจ้ากล้าดียังไงมายั่วเราเจ้าไม่รู้ว่าใครเป็นพี่ชายคนโตของเราถ้าเจ้ารู้เจ้าคงตกใจมาก แม้ว่าพี่ชายคนโตของเจ้าจะเป็นเทพเจ้าข้าก็ยังจะฆ่าเขาทันใดนั้นนรกแห่งการเฆี่ยนทรมานก็ปรากฏขึ้นในมือของหยางฉี เสียงกรีดร้องเริ่มดังออกมาจากผู้นำทันทีเกิดอะไรขึ้นเขากรีดร้องความเจ็บปวดเช่นนี้มันทนไม่ได้ความทรมานที่นรกแห่งการเฆี่ยนทำมานปล่อยออกมานั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถทนได้หยุดข้ายอมแพ้ข้าจะบอกทุกอย่างที่เจ้าอยากรู้ เจ้าหญิงงามตะโกนลั่นเจ้าอ่อนแอไร้ประโยชน์เหรินบูยี่ ตีคราวนี้หยางฉีโจมตีผู้หญิงคนนั้น ในตอนแรกดวงตาของเธอเบิกกว้างแต่แล้วเธอก็ปล่อยเสียงกรีดร้องงอจนเลือดคลั่งที่สามารถฉีกช่องว่างสีเทาของโลกอมตะได้หลัดงอจากประสบกับความทรมานจากนรกนับไม่ถ้วนเธอรู้สึกโล่งใจเมื่อเขารั้งขนตาไว้เหงื่อไหลหยดและดูกระสับกระส่ายเธอพูดว่าข้าจะพูดข้าจะบอกเจ้าทุกอย่างพี่ชายคนโตของเราคืออดีตผู้อยู่ยงคงกระพันจากยุคดึกดำบรรพ์ มังกรพระพุทธเจ้าได้เปิดทางไปสู่อดีตด้วยความหวังที่จะเรียกพระพุทธเจ้าในยุคดึกดำบรรพ์แต่พวกเขาทำผิดพลาดในการสร้างทางเดินและพี่ชายคนโตก็สามารถเล็ดรอดไปได้เขามาถึงในยุคของเราเมื่อกว่าร้อยปีที่แล้วและซ่อนตัวอยู่ที่นี่ท่ามกลางความโกลาหลครั้งแรกเพื่อทำงานตามแผนแม่บทของเขา ในยุคดึกดำบรรพ์เขาไม่สามารถเข้าถึงระดับกองทัพแห่งทวยเทพได้แต่ที่นี่ในยุคเต๋าอมตะทุกอย่างแตกต่างกันชะตากรรมแตกต่างกันเขาจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งและประสบความสำเร็จในการเป็นเทพเจ้า เขาชื่ออะไรหยางฉีถาม เธอสูดหายใจเฮือกใหญ่แล้วตอบว่าชื่อของเขาคือเซคันดัสนั่นคือทั้งหมดในยุคดึกดำบรรพ์ผู้คนมักจะมีชื่อเดียวเท่านั้นอย่าแต่ต้องฆ่าด้วยแส้นั้นและข้าสัญญาว่าจะทำทุกอย่างที่เจ้าขอ ดีเปิดใจและจิตวิญญาณของเจ้า ถ้าอย่างนั้นจงเป็นผู้เชื่อในตัวข้าเถิดเธอและคนอื่นๆปฏิบัติตามขณะที่พวกเขาทำเขาโบกมือและแผนที่สี่ส่วนก็ลอยออกมาสู่ฝ่ามือของเขาทันทีที่พลังปราณของมันเข้าสู่ตัวเขาประตูสายฟ้าก็เปิดขึ้นข้างหลังเขา ตอนนี้เขาต้องการเพียงสององค์ประกอบสุดท้ายเพื่อทำให้ทักษะเซนทำลายชีวิตแห่งสวรรค์เต๋าแห่งสายฟ้า เมื่อเพิ่มชิ้นส่วนปัจจุบันของเขาลงในแผนที่สี่ชิ้นพวกเขาสร้างภาพซ้อนขนาดใหญ่ที่มีจุดว่างสองจุดชิ้นส่วนเหล่านั้นอยู่กับปรมาจารย์หนุ่มใบไม้เมื่อเขาได้รับแล้วเขาจะสามารถเปิดวิหารเทพเจ้าสายฟ้าและค้นหาความลึกลับและสมบัติล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ในนั้น เจ้าเลือดออกแน่ปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ข้าจะต้องได้แผนที่ขุมทรัพย์จากเจ้าอย่างแน่นอน ตอนนี้เขาได้เปลี่ยนศัตรูทั้งหกให้เป็นผู้ศรัทธาแล้วเขาสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพี่ชายคนโตเซคันดัสคนนี้แต่น่าเสียดายที่ไม่มีใครเคยเห็นเขาด้วยตาตนเองเขายังคงซ่อนตัวอยู่ในความโกลาหลครั้งแรกโดยใช้เทคนิคเวทมนต์ในการสื่อสารและออกคำสั่ง ตอนที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ การหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งหายนะ หยางชีถามคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับพี่ใหญ่แห่งเซคันดัสและคำอธิบายทำให้เขาตกใจเห็นได้ชัดว่าเขาแข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เพลิงพิโรธเผาสวะระระในการต่อสู้แม้ว่าเขาจะเข้าร่วมกองกำลังกับจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่คนใดคนหนึ่งก็ตามเขาไม่ใช่พระเจ้าอย่างแท้จริงแต่แน่นอนว่าเขาแข็งแกร่งเทียบเท่ากับเทพชั้นผู้น้อย มันเป็นความจริงที่มีสวรรค์อยู่เหนือสวรรค์เสมอและมีคนสำคัญกว่าเจ้าเสมอ แล้วหยางฉีก็เริ่มสร้างแผนใหม่ พวกเจ้ากลับไปหาพี่ใหญ่แห่งเซคันดัสและบอกเขาว่าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เพลิงพิโรธเผาสวรรค์พบว่าเจ้ามีชิ้นส่วนของแผนที่เขาส่งคนมาซุ่มโจมตีเจ้าและเอาชิ้นส่วนของเจ้าไปโน้มน้าวให้เขารู้ว่าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เพลิงพิโรธเผาสวรรค์รู้เรื่องของเขาและกำลังวางแผนที่จะมาพร้อมกับจักรพรรดิทุกคนในศาลสวรรค์เพื่อปลิดชีวิตเขา ใช่ท่านผู้นำ ต่อจากนี้ไปกลุ่มหกคนนี้จะไม่ลังเลที่จะทำสิ่งใดที่หยางฉีขอให้พวกเขาและพวกเขาจะไม่มีวันทรยศเขาโดยเจตนาเมื่อหันกลับพวกมันบินออกไปยังสวรรค์เหนือสวรรค์จากนั้นผ่านช่องว่างสีเทาของมันและหายไป หยางฉีกำลังหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งหายหนะเลตอนนี้พี่ใหญ่แห่งเซคันดัสคนนี้มากเกินไปสำหรับเขาที่จะรับมือ ดังนั้นเขาจึงหวังว่าจะจุดชนวนความขัดแย้งระหว่างเขากับสี่จักรพรรดิแห่งศาลสวรรค์การต่อสู้แบบนั้นอาจเป็นเพียงโอกาสที่เขาต้องการเพื่อยึดอำนาจให้มากขึ้นในพันธมิตรเต๋าแห่งการปกป้อง สำหรับข้าแล้วดูเหมือนว่าสวรรค์เหนือสวรรค์นั้นไม่อันตรายเลยเทพเจ้าแห่งความโกลาหลธรรมดาไม่สามารถเข้าไปข้างในได้แต่คนแก่ที่เริ่มปีนบันไดอมตะแห่งสวรรค์เข้าไปได้และเห็นได้ชัดว่าคนเช่นนั้นมาที่นี่เพื่อแสวงหาสมบัติข้าต้องเร่งความเร็วและควบคุมแก่นแท้ของสถานที่นี้ ด้วยชิ้นส่วนเทพเจ้าแห่งสายฟ้าห้าชิ้นมันง่ายยิ่งขึ้นสำหรับหยางฉีที่จะเห็นวิหารเทพเจ้าแห่งสายฟ้าในส่วนลึกของมหาสมุทร ต้องขอบคุณสิ่งที่เขาได้ยินตอนนี้เขาตระหนักว่าวิหารนี้ไม่ปรากฏแก่สายตาของใครนอกจากผู้ที่ถือชิ้นส่วนของตำราเทพสายฟ้า เห็นได้ชัดว่าวิหารแห่งนี้เป็นที่ตั้งแก่นแท้ของสวรรค์เหนือสวรรค์ซึ่งอาจนำไปสู่การควบคุมโลกอมตะทั้งหมดในความเป็นจริงระดับของการควบคุมนั้นสามารถทำให้คนคนหนึ่งย่อขนาดสวรรค์เหนือสวรรค์ลงได้เป็นพันๆครั้งทำให้มันกลายเป็นปราการป้องกันที่แม้แต่กองทหารของทวยเทพก็บุกเข้าไปไม่ได้ หวือ หยางฉีเดินหน้าต่อไปในการฝึกฝนทักษะเซนทำลายชีวิตเต๋าแห่งสวรรค์สายฟ้าด้วยผลงานชิ้นใหม่ของบทเพลงสรรเสริญเห็นได้ชัดว่าปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สถาบันฝึกเซียนเป็นผู้รับบทเพลงสดุดีและสวรรค์เหนือสวรรค์เขาได้รับพรจากสวรรค์ในแบบที่ปรมาจารย์ไม่กี่คนเคยเป็นน่าเศร้าที่เขาไม่สามารถดำเนินชีวิตตามศักยภาพของเขาได้ หยางชีบินออกไปเหนือทะเลและไปยังเกาะที่ห่างไกลเขาสัมผัสได้ถึงสัตว์แห่งความโกลาหลขนาดมหึมาในน้ำเบื้องล่าง แต่เมื่อพวกเขาตรวจสอบเขาและสัมผัสได้ถึงชะตากรรมและรัศมีของปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งสถาบันฝึกเซียนในตัวเขาตลอดจนพลังของบทเพลงพวกมันก็หดหายไป หากไม่มีทรัพย์สินเหล่านั้นพวกเขาคงโจมตีเขาไปแล้วและเมื่อพิจารณาถึงระดับการบ่มเพาะของเขาแล้วมันคงเป็นเรื่องยากที่จะออกจากสถานการณ์เช่นนั้น ในไม่ช้าเขาก็ลงจอดบนเกาะซึ่งไม่ใหญ่มากเพียงประมาณห้าสิบกิโลเมตรจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งวิหารอยู่ตรงกลางโครงสร้างที่งดงามซึ่งเป็นสีของทองแดงโบราณในความเป็นจริงดูเหมือนว่าจะสร้างจากทองแดงบริสุทธิ์แม้ว่าจะไม่ใช่ทองแดงของโลกมนุษย์แต่เป็นทองแดงของเทพเจ้า สถานที่ทั้งหมดถูกปิดอย่างแน่นหนา หยางฉีโยนเพลงสดุดีที่ไม่สมบูรณ์ไปทางประตูหลักของวัดเมื่อชนเข้ากับประตูมันก็จมเข้าไปข้างในท่ามกลางเสียงเอียดอาร์ตและเสียงครวญครางที่ดังลั่นจากนั้นออร่าโบราณที่เหลือเชื่อก็ปะทุออกมาพร้อมกับแสงที่ส่องประกาย บีบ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  รายงานเริ่มหลั่งไหลเข้ามาทันทีจากสองระบบหลักบนเรือลาดตระเวนอารยธรรม ตรวจพบพลังจากโลกแห่งเทพเจ้าอัตราความเข้ากันได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขออนุญาตดูดซึม แน่นอนเจ้าสามารถดูดซับมันได้หยางฉีตอบเขาพบว่าด้วยทั้งระบบประมวลผลสามมิติและระบบพันธุกรรมทำให้เรือลาดตระเวนอารยธรรมต้องการพลังมากกว่าที่เขาสามารถให้ได้โชคไม่ดีที่พลังที่เขาได้รับจากอดีตและโลกอนาคตกลับช่วยอะไรไม่ได้ในความเป็นจริงด้วยเหตุนี้เรือลาดตระเวนส่วนใหญ่จึงจอดเฉยๆดังนั้นความจริงที่ว่าการส่งเพลงสดุดีเข้ามาในวิหารแห่งนี้ได้ปลดล็อกพลังจากโลกแห่งเทพเจ้าจึงเป็นเรื่องที่น่ายินดีถ้าเขาสามารถเพิ่มพลังให้เรือลาดตระเวนอารยธรรมในระดับที่เหมาะสมได้เขาก็ไม่ต้องกลัวจากจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เพลิงพิโรธเผาสวรรค์เลย เมื่อกระแสไฟไหลเข้าสู่ยานอวกาศหยางชีสังเกตเห็นว่าวิหารกำลังเปลี่ยนแปลงและปประตูหลักกำลังกระเพื่อมและบิดเบี้ยวในไม่ช้ามันก็ดูเหมือนเป็นทางผ่านบางอย่างเมื่อส่งเจตจำนงจากสวรรค์เข้าไปข้างในเขาสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่คล้ายกับวงจรชีวิตและความตายที่คงที่ นอกจากนี้ยังมีออร่าของสมบัติระดับเทพหลายชิ้นถ้าเขาสามารถเข้าไปในวิหารนั้นได้เขาจะสามารถเข้าถึงยาลูกกรเทพเจ้าและของอื่นๆจากกองทหารของเทพเจ้าได้อย่างแน่นอน น่าเสียดายที่เขายังขาดแผ่นพินสองแผ่นหากไม่มีพวกเขาไม่ว่าเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถเข้าไปในวิหารได้ โชคดีที่ชิ้นส่วนทั้งห้าที่เขามีทำให้เขาเข้าถึงพลังเช่นเดียวกับความลับของวิหารที่จะช่วยให้เขาพัฒนาฐานการบ่มเพาะของเขาและควบคุมสวรรค์เหนือสวรรค์ได้มากขึ้น โลกอมตะนี้กว้างใหญ่มากจนแม้แต่หยางฉีก็ไม่สามารถสำรวจความลึกของมันได้อย่างเต็มที่แต่ตอนนี้เขาอยู่ที่แกนกลางของวิหารและถ้าเขาสามารถยึดวิหารแห่งนี้ได้เขาจะสามารถเข้าถึงพลังปราณที่สำคัญของสถานที่ได้มากขึ้น เขาหายใจออกปล่อยกระแสแห่งพลังปราณที่แท้จริงที่เปล่งประกายด้วยแสงแห่งพระเจ้าขณะที่มันกวาดไปรอบๆวิหารบางทีชะตากรรมของปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สถาบันฝึกเซียนอาจช่วยได้บ้าง เมื่อโชคชะตาของปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สถาบันฝึกเซียนแต่ต้องวิหารสถานที่ก็ปะทุขึ้นพร้อมกับแสงพร่างพราวที่เจาะเข้าไปในจิตใจและเจตจำนงของหยางฉีทำให้เขาเชื่อมโยงกับโครงสร้างของสวรรค์เหนือสวรรค์มากยิ่งขึ้น เอียดบูม ทันใดนั้นวิหารก็เริ่มเซทลาและทุกครั้งที่ยกขึ้นพลังปราณของโลกเทพจำนวนมหาศาลจะทะลักออกมาซึ่งชิ้นส่วนของหยางฉีของเรือลาดตระเวนอารยธรรมจะดูดซาบเอาไว้ การเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงเกิดขึ้นกับสวรรค์เหนือสวรรค์พลังแห่งความโกลาหลในขั้นต้นของมันกำลังหดตัวลงและทุกๆด้านของมันมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆเสียงแครกดังขึ้นเมื่อช่องว่างสีเทาเล็กลงและกฎเวทมนต์ที่ถักทอเข้าด้วยกันแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ไม่นานนักมันก็ลดขนาดลงเหลือประมาณหนึ่งในสิบของขนาดเดิมแน่นอนเนื่องจากการหดตัวผลของกฎเวทมนต์และพลังปราณชีวิตจึงรุนแรงกว่าสิบเท่าก่อนหน้านี้เทพเจ้าแห่งความโกลาหลระดับสูงอาจสามารถเข้าไปได้แต่ตอนนี้คงเป็นไปไม่ได้ แม้แต่พรรคพวกหกคนที่รอดตายของพี่ใหญ่แห่งเซคันดัสก็ไม่สามารถกลับเข้าไปข้างในได้แม้ว่าพวกเขาจะมีชิ้นส่วนของเพลงสรรเสริญเทพเจ้าอยู่ในครอบครองก็ตาม ยอดเยี่ยมขณะที่ข้าปรับแต่งวิหารนี้ข้าสามารถควบคุมพลังปราณสำคัญของสวรรค์เหนือสวรรค์ได้มากขึ้นเรื่อยๆเมื่อข้าได้เพลงสดุดีสองชิ้นสุดท้ายแล้วประตูพระวิหารก็จะเปิดออก เมื่อพิจารณาถึงการเปลี่ยนแปลงที่เพิ่งเกิดขึ้นหยางฉีมั่นใจว่าหากเขาสามารถล่อจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เพลิงพิโรธเผาสวรรค์เข้าสู่สวรรค์เหนือสวรรค์ได้มันจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเอาชนะเขาในการต่อสู้ น่าเสียดายที่มีโอกาสสูงที่ชายผู้นี้จะสามารถมองเห็นอุบายดังกล่าวได้เขาเป็นนักวางแผนที่ลึกซึ้งและไม่ยอมติดกับดักง่ายๆหยางฉียังคงฝึกฝนต่อไปยิ่งเขาควบคุมพลังปราณสำคัญของสวรรค์เหนือสวรรค์ได้มากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งมองเห็นโครงสร้างของโลกรอบตัวได้ชัดเจนยิ่งขึ้นเท่านั้นเขาตระหนักว่าแท้จริงแล้วไม่มีสัตว์แห่งความโกลาหลที่แท้จริงในสถานที่นี้ไม่มีทั้งภูเขาแม่น้ำดาวเคราะห์พืชพันธุ์หรือทะเลทั้งหมดนี้เป็นการแสดงรูปแบบเทพเจ้าบรรพกาลการก่อตัวของเทพเจ้ายังลอยสูงขึ้นไปบนท้องฟ้าซึ่งพวกมันเปล่งพลังและพลังจากธรรมชาติที่น่าพิศวงที่สุดออกมา ยิ่งหยางฉีเรียนรู้มากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งตระหนักว่าสถานที่นี้ไม่เหมือนกับโลกอมตะแต่เป็นเหมือนยานอวกาศขนาดมหึมา มันเกือบจะเหมือนกับเรือลาดตระเวนแห่งอารยธรรมมันเป็นสิ่งที่กองทัพเทพเจ้าโบราณสร้างขึ้นเพื่อเดินทางผ่านความโกลาหลบรรพกาลและมันสามารถรวบรวมอดีตปัจจุบันและอนาคตเข้าด้วยกันมันแตกต่างจากโลกอมตะอื่นๆอย่างแน่นอนแม้ว่าหยางฉีจะไม่สามารถอธิบายรายละเอียดที่เฉพาะเจาะจงได้ ย้อนกลับไปก่อนที่เขาจะเริ่มเปิดวิหารเทพเจ้าแห่งสายฟ้าเขาไม่สามารถมองเห็นโครงสร้างที่แท้จริงของสวรรค์เหนือสวรระได้แต่ตอนนี้สิ่งต่างๆเปลี่ยนไปในขณะเดียวกันการบ่มเพาะของเขาก็ก้าวหน้ามากขึ้นทำให้เขาสามารถเข้าใกล้ระดับเทพเจ้าผู้เกิดใหม่ขั้นที่หกมากขึ้นเรื่อยๆมันจะเป็นการพัฒนาที่ยากมากในความเป็นจริงหยางฉีสามารถสัมผัสได้ว่าแม้ว่าเขาจะควบคุมสวรรค์เหนือสวรรค์ได้มากขึ้นแต่เขาก็ไม่ได้รับสิ่งใดที่จะช่วยเขาในการพัฒนาที่จะเกิดขึ้นพลังที่นี่จำกัดเกินไป ตอนนี้เขาต้องเปิดวิหารนั้นมากกว่าที่เคยและนั่นหมายความว่าเป้าหมายที่เร่งด่วนที่สุดของเขาคือการได้รับสองชิ้นสุดท้ายจากปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ ตอนนี้ข้าแข็งแกร่งกว่าเขามากมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อข้าต้อนเขาเข้ามุมตอนนี้เขาเรียกว่าราชาเต่าผู้ไม่แพ้ที่แท้จริงโดยมีกองทัพของเขาเองที่จะสั่งการแต่กองทัพนั้นเทียบได้กับข้าหรือข้าเดาว่าข้าควรจะเริ่มเรียกอสูรและเปลี่ยนพวกมันให้เป็นเทพบุตรถึงเวลาสร้างกองทัพแห่งรัศมีและแสง เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ